สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คน บ่พ้อกันถึงเนาะพี่น้องเนาะ สิเข้าจนสิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง มาสิพาไปเบิ่งสวนพี่น้อง บักแตงกะ จนสิวายแล้ว จังสิคิดพ้อถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มามาเบิ่งนำกันพี่น้องสวนข่อยว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ เบิ่งป่าบักแตงข่อยพี่น้อง อันนี้เก็บซุมื้อซุมื้อ บักแตงกวาไทย บักแตงกวาน้อยเฮาบ้านเฮานะ มื้อเช้านี่ก็เก็บไปกระตาหนึ่งแล้ว เก็บมื้อละเป็นกระตาพี่น้อง มีหอดผักแพรว เว้าผิดเมื่อกี้นั่น ผักแป้นพี่น้อง อันนี้ผักแพรว มาเบิ่งหมากมะละข่อยบาดนี้พี่น้อง นี่นี่คือสิสุดหน่วยแล้วได้พี่น้องนี่ คือคือเขาคือเขาสิเบิดแล้ว แต่ว่าก็ยังหลายหลายพู้นนะ ตอนเขาหน่วย ตอนเขาออกหน่วยใหม่ๆนั่นบ่ ถ่ายอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ลง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ คิดจั่งใดบุมื้อนี้ โดนแล้วบ่ได้ถ่าย คิดพ้อจั่งใดบุจั่งใดมาถ่ายอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งมะละข่อยหลายหลาย นี่นี่ขนาดมันมันจะหมดแล้วนะพี่น้องมันจะวายแล้วนะเนี่ย เบิ่ง ยังหลายแฮง พุ้นนอนอลุยอลายอยู่พุ้น เต็มไปเบิด บ่แม่นได้เป็นร้อยหน่วยพุ่นบ่พี่น้องปีนี้ปีเพิ่งจะปลูกปีแรกล่ะวะบ่ปีที่แล้วก็ปลูกแค่ต้น สองต้น อันนี้ห้าต้นสี่ต้นพี่น้อง เบิ่งมีแต่หน่วยเขา ดกดกพี่น้อง ข่อยละสะออนแฮง เบิ่งพุ่น มีตั้งแต่มะละได้พี่น้องพุ่นเต็มอยู่พุ่น หลายแฮง สะออนนำข่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่สะออนข่อยก็สะออนจังว่าข่อยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพุ่นทางนี้มะละขี้นก มะละขี้นกมีอยู่ต้นเดียวพี่น้อง มีฮอดตะไคร้เด้พี่น้องปลูกตะไคร้งามงามพุ่น ใส่กระถางน้อยๆแต่ว่าเขาก็งาม งาม อันนี้หว่านคะน้าใหม่เพิ่งจะได้อาทิตย์ ตัวนี้ เดือนกว่าๆพี่น้อง มีแต่แมงกินเขากินกระซางเขาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหัวละพาก็ยังงามเลยพี่น้อง กลางคืนอากาศเย็นแล้วแค่สิบ สิบนิดๆ สิบองศานิดๆ พุ่นมะเขือเทศทางพุ่นหน่วยเก็บแล้ว แต่ว่าก็ยังหลงเหลืออยู่ พุ่นหน่วยบางใหญ่พี่น้องเห็นบ่ มะเขือเทศอีหยังคือหน่วยใหญ่แต่หน่วยใหญ่ใหญ่ สุกแล้วเมื่อวานนี้ยังบ่สุกเริ่มจะสุกเริ่มจะแดงแล้วพี่น้อง บ้านนั่นบ่อยู่ ไปอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง หลานน้อยสิมาแล้ว คลอดเมื่อวานนี่หลานน้อยข่อย ได้เป็นยายสมใจแล้วบาดนี้ ทางพี่คะน้าพี่น้อง เก็บแล้วเก็บอีก ปีหนึ่งปลูกเทื่อเดียว กินบ่เบิดจักเทื่อ เก็บแล้วเก็บอีก ปรุงแล้วปรุงอีก ทางนี้ผักชีหอมเพิ่งจะลงพี่น้อง เพิ่งจะลงเพิ่งจะหว่าน บักแตงพี่น้อง เบิ่งบักพริกดกดก ปลูกใส่ดินยังบ่สุก สวนใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง เบิ่งต้นมะเขือข่อย ไอ้ตอนหน่วยได้หลายก็บ่ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ จนสิเบิดแล้วจังมาถ่ายให้เบิ่ง มะเขือนี่ปลูกหน่วยเต็มต้นพี่น้อง เป็นตาสะออนคือหยังนี่ เบิ่งผลบักพริกข่อยพี่น้อง งามแฮง เก็บไปแล้วพี่น้องสุดหนึ่งหน่วยเขาหน่วยสุกเก็บไป อันนี้ผักอีตู่ เบิ่งนี่หน่วยบักพริกพี่น้องสะออนนำข่อยบ่ งามแฮงพี่น้องพริกนี่ เผ็ดเผ็ดเด้พี่น้องนี่บักพริกนี่ เผ็ดสู้บ่ไหวจนว่าจะโละถิ่มแล้วมันเผ็ด นี่มาปลูกพันธุ์ใหม่บานพันธุ์นี่งามงาม พันธุ์นี่เผ็ดพอดีพี่น้องสำหรับข่อยผู้บ่กินเผ็ด ออกหน่วยเป็นพวงเป็นพวงเลยพุ่น อันนี้พริกจินดาคิดว่าพี่น้อง ดกแฮง กะสิประมาณนี้ล่ะพี่น้องอยู่สวนสวนหลังบ้าน ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ตากเสื้อผ้าซะนั่นอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่ละจ้า บ๊ายบาย